ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ คลิปนี้จะมาสอนท่านดูนะครับไอ้ไข่สรงน้ำปี63นะครับเป็นกรอบอะคริลิกนะครับ กรอบอะคริลิกจากวัดนะครับจะเป็นทรงนี้เท่านั้นนะครับวันนี้จะมาสอนท่านดู3จุดนะครับ3จุดแล้วจบเลยครับแท้เลยครับ3จุดนะครับ จำให้ดีนะครับ ตัวนี้เก๊ล่าสุดนะครับเนี่ยตัวนี้เก๊มาล่าสุดนะครับที่เห็นนะครับตอนนี้นะครับใกล้เคียงมากนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับนี่อันนี้ของแท้นะจากวัดต้องเป็นทรงนี้นะครับจับกรอบมาอันดับแรกนะครับท่านดูก่อนเลยครับนี่ฮะทรงอะคริลิกอย่างนี้นะครับแล้วก็บางๆอย่างนี้นะครับ ส่วนของเก๊ที่ลอกเลียนแบบนะครับนี่นะครับ กรอบเขาจะเป็นทรงนี้นะฮะนี่นะครับ แล้วก็จะหนาๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียด ของแท้นะครับจุดแรกนะครับ ให้ท่านดูกรอบอะคริลิกนะครับต้องเป็นทรงนี้นะครับทรงอื่นวางได้เลยนะครับ นี่ฮะจากวัดจะเป็นทรงนี้แล้วให้ดูพลิกมาเนี่ยด้านข้างจะบางนะครับจะไม่หนานะครับ นี่ครับกรอบอะคริลิกจุดหนึ่งนะครับนี่ครับจุดแรกกรอบอะคริลิกแล้วก็ต้องบาง สองให้ท่านดูยันบริเวณขวามือเรานะครับนี่ฮะ บริเวณเลยไก่ขึ้นไปนี่ฮะเนี่ยปั๊มก็จะปั๊มตรงนี้ ยันนะครับยันตัวนี้ครับต้องบางนะครับเนี่ยผมให้ดูนะครับ ส่องดูกันครับกล้องส่องดู ยันตัวนี้ต้องบางนะครับ เป็นยันตอกมือนะครับบางนะครับเนี่ยอยู่บริเวณนี้ฮะ กล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ของเก๊ก็มีเหมือนกันนะครับของเก๊ นะครับยันอยู่บริเวณนี้นะครับ จะบางนะครับยันตอกบางนะฮะ สอง ฮะจุดที่สองก็คือ นี่จุดที่หนึ่งนี่จุดที่สองจุดที่สามนะครับเราพลิกมาดูวันนี้บางแล้วครับให้ดูยันด้านหลังนี่ครับยันต้องคมชัดอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับผม นี่ ยันต้องคมชัดนะครับไม่เบลอนะครับ นี่ฮะยันต้องคมชัดอย่าง เดี๋ยวเรามาดูของเก๊ลอกเลียนแบบนะครับ นี่นะครับ กรอบอะคริลิกนะครับนี่จะผิดนะครับจะไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นทรงอย่างนี้แล้วก็จะหนานะครับเนี่ยดูของเขา นะฮะเก๊ตัวใหม่นี้จะหนานะครับ แต่ นะครับรูปไอ้ไข่จะทำมาใกล้เคียงมากนะครับรูปไอ้ไข่นะครับเราดูเผินๆนี่จะเหมือนเลยนะฮะดูไอ้ไข่ ทำออกมาใกล้เคียงมากนะครับ นี่ฮะแล้วมาดูยันตัวนี้ของเขาก็มีตอกเหมือนกันนะครับบางคนไม่รู้คิดว่าแท้นะครับ นี่ฮะ แต่ตัวตอกตัวนี้จะหนากว่าตัวแท้นี่ครับ ตัวนี้จะหนามากนะครับเนี่ยจะหนากว่าตัวตอกของเรานี่จะบางนะของแท้นี่จะบางจากวัดนะครับตัวนี้จะบางนะครับ ลองส่องดู นี่ฮะตัวตอกด้านข้างจะหนานะครับเนี่ยเห็นนะจะหนาใหญ่นะครับใหญ่กว่าของจริงนะครับนี่ฮะ ครับแล้วจุดต่อไปนะครับเรามาดูขอบตัวนี้ก็จะหนาแล้วมาดูยันด้านหลังนะครับนี่ฮะ ยันด้านหลังเขาก็เป็นหมึกสีแดงเหมือนกันนะครับหมึกปั๊มด้านหลัง จะเป็นเบอร์นะครับนี่ฮะ นี่ฮะจะไม่ค่อย ครับจะไม่ค่อยชัดติดเบอร์นะครับไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็ดูใบหน้าไอ้ไข่ตอนนี้เขาทำได้ใกล้เคียงนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ฮะขายไข่ตรงนี้นะครับ ก็จะ ลางๆ ของเก๊ก็ทำได้เหมือนหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับนี่ฮะ เราต้องจำ3จุดที่ผมบอกนะครับคือจบเลยครับ3จุดนะครับ ใบหน้าอะไรทำได้เหมือนหมดเลยนะครับ ครับผมให้จำ3จุดนะครับ จุดแรกก็คือกรอบทรงนี้เท่านั้นนะครับจุดที่2ก็คือยันตรงนี้นะครับต้องบางคมชัดบางนะครับจุดที่3ก็คือยันด้านหลังนะครับต้องคมชัดปั๊มหมึกแดงคมชัดนะครับตรงนี้นะครับจำแค่3จุดนี้คือจบเลยนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามพรชัยไทรงามกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ